เจริญพรคุณนัท เริ่มกันเลยเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกมะกนมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้ พูดถึงพระสูตร ที่เป็น ปริตรสำคัญอันหนึ่งเนาะ ชื่อว่าธชัคคสูตร นะธชัคคสูตรนะครับ ครับ เป็นบทที่พระนิยมสวดกันเนาะธชัคคสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ในการนั้นแลพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว สงครามระหว่างเทวดาและอสูรประชิดกันแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดา ตรัสเรียกเทวดาชั้นดาวดึงส์มาสั่ง ว่าแน่ ท่านผู้เนรทุกข์ทั้งหลาย หากความกลัวก็ดีความหวาดเสียวก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี จะพึงเกิดขึ้นแก่พวกท่าน ผู้ไปในสงคราม สมัยนั้นพวกท่านพึงแลดูยอดธงของเราทีเดียว เพราะว่า เมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของเราอยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี ที่จักมีขึ้นก็จักหายไป ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของเรา ที่นั่น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชเถิด เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชอยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี ที่จักมีขึ้นก็จักหายไป หากพวกท่านไม่แลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราช ที่นั้นพวกท่านพึงแลดูยอดธงของ ท้าววรุณเทวราชเถิด เพราะว่า เมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชอยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี ที่จักมีขึ้นก็จะหายไป หากพวกท่านไม่แลดูยอดธงของ ท้าววรุณเทวราช ที่นั้นพวกท่านพึง แลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชเถิด เพราะว่าเมื่อพวกท่าน แลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชอยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี ที่จะมีขึ้นก็จะหายไป ดูก่อนภิกษุหลาย เมื่อพวกเทวดาแลดูยอดธงของท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาก็ดี แลดูยอดธงแห่ง ของท้าวประชาบดีเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชก็ดี ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดีที่จะมีขึ้นพึงหายไปได้บ้าง ไม่ได้บ้างข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ดูก่อนภิกษุหลายเหตุว่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดายังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ ไม่ปราศจากโทสะ ไม่ปราศจากโมหะ ยังเป็นผู้กลัวหวาดสะดุ้ง หนีไปอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนเราแลกล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดีพึงบังเกิดแก่พวกเธอผู้ไปในป่าก็ดี อยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดีอยู่ที่เรือนที่ว่างเปล่าก็ดี ที่นั้นพวกเธอพึงตามระลึกถึงเรานี่แหละ ว่าแม้เหตุนี้นี้ แม้เพราะเหตุนี้นี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปแล้วดีเสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุตรที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นจะ ยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าเมื่อพวกเธอตามระลึกอยู่ตามระลึกถึงเราอยู่ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี ที่จะมีขึ้น ก็จะหายไปหากพวกเธอไม่ตามระลึกถึงเราที่นั้นพวกเธอพึงตามระลึกนึกถึงพระธรรม ว่าพระธรรมอันพระวิภาค ตรัสดีแล้วบุคคลพึงเห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูได้ควรน้อมเข้าไปในตนอันวิญญูชนพึงรู้แจ้งโดยเฉพาะตนดังนี้ ดูก่อนทั้งหลายเพราะเมื่อพวกเธอตามระลึกถึงพระธรรมอยู่ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดีที่จะมีขึ้นก็จะหายไป หากพวกเธอนั้น ไม่ตามระลึกถึงพระธรรม ที่นั้นพวกเธอพึงตามระลึกถึงพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้ภาค เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม เป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่งพระสงฆ์นั้นคือใครได้แก่คู่แห่งบุรุษสี่รวมเป็นบุรุษ บุคคลแปด นี้คือพระ สงฆ์สาวกของพระผู้ภาค เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่ทักขิณา เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีเป็นบุญเขตของโลกไม่มีบุญเขตอื่น ยิ่งไปกว่า เพราะว่า เมื่อพวกเธอตามระลึกถึงพระสงฆ์อยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดีที่จะมีขึ้นก็จะหายไป ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุแห่งอะไร เพราะว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ปราศจากกิเลส ปราศจาก ราคะนะปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะเป็นผู้ ไม่เป็นผู้กลัวไม่หวาดไม่สะดุ้งไม่หนีไปนะไม่หนีไปนะ พระผู้มีพระผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้วจึงได้ประพันธ์คาถาต่อไปนี้อีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอยู่ป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดี พึงระลึกถึงพระสัมมา สัมพุทธเจ้าเถิดความกลัวไม่พึงมีแก่เธอทั้งหลาย ถ้าว่าเธอทั้งหลายไม่พึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน ที่นั้นเธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระธรรม อันนำออกจากทุกข์ อันพระพุทธเจ้าทรงแสดงดีแล้ว ถ้าทั้งหลายไม่ระลึกถึงพระธรรมอันนำออกจากทุกข์ อันพระผู้ภาคอันพระผู้เจ้า ทรงแสดงดีแล้ว ที่นั้น เธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นบุญเขต ไม่มีบุญอื่นนะบุญญาเขตอื่นยิ่งไปกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์อยู่ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองเกล้าก็ดี จะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็พูดถึง ยกตัวอย่างเรื่องราวของพระอินทร์เวลาไปรบกับอสูรใช่ไหมให้บริวารเนี่ย สังเกตธงของตัวเองหรือของ เจ้าเทวดา องค์อื่นๆนะตนอื่นๆเนาะที่มาร่วมรบด้วย พระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะพระเจ้าก็ ให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เนาะ แล้วก็พระองค์ก็บอกว่า ถ้าเทวดาทั้งหลายมองไปหรือนึกถึงธงเหล่านั้นอาจจะระงับความกลัวได้บ้างบางครั้งบางครั้งก็ระงับไม่ได้เนี่ย แต่กรณีของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันจะระงับความหวาดกลัวได้นะถ้าเรานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นะครับเจริญพรพี่ตรงนะครับ พี่ตรงคุณนัทมีอะไรจะเสริมมีอะไรจะถามเช่นกัน มีไหมคุณนัท ถ้าไม่มีอะไรจะได้ ทำสมาธิกันเนาะ เป็นเชิญครับ ได้ลืมตาขึ้นครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เอมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด ขอมีความสุข